ครับผม ธีรวิชญ์ จันทกูลนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ หมู่ที่2ตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็น ประธานกลุ่มธนาคารต้นไม้ปลูกไม้รวมยางอยู่ที่อำเภอรัตภูมินะครับแล้วก็ เป็นคณะทำงาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์งานไม้กลุ่มน้ำยางพรีเมียม ผู้ที่สนใจ ในเรื่องของทำน้ำยางพรีเมียมเนี่ยก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับที่สำคัญคือ ร่วมกลุ่มกันให้ได้น้ำยาง น้อยแล้วก็ประมาณสัก500โล นะร่วมกลุ่มกันแล้วแต่ในกลุ่มมันก็ต้องเก็บ หนึ่งหลักฐานนะครับหลักฐานที่ดิน นะครับแล้วก็มีกฎกติกาทางกลุ่มของน้ำยางพรีเมียมเสียคอนะครับยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในสวนยางเราต้องปลูกต้นไม้อย่างน้อย30ต้น นะครับแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูก อาจจะใช้ได้ทั้งสามระยะคือระยะแรก คือเป็นไม้อาหาร เป็นไม้จ่ายซอย ล่ะเป็นไม้เศรษฐกิจ ซึ่งสามอย่างเนี้ยถ้าว่าสมาชิกคนใด เข้าหลักเกณฑ์กับสมัครเป็นกลุ่มน้ำยางพรีเมียมได้เลยแล้วกลุ่มนั้นก็ พอสมัครเสร็จแล้วหลักฐานเรียบร้อยเสร็จแล้วทางทีมงานของคณะทำงานของ น้ำยางพรีเมียมเนี่ย ก็จะไป ตรวจสวน พอตรวจสวนผ่านนี่ก็อาจจะได้เบอร์ของแต่ละคน ว่าเบอร์ไหนเบอร์ไหนได้เท่าใด ได้น้ำยางเท่าใดนะครับก็มาแจ้งทางกลุ่มน้ำยางพรีเมียมเขามีคณะทำงานกลุ่มน้ำยางพรีเมียมอยู่ประมาณเหมือนของรัตภูมินี่มีอยู่ มีเนี่ยมีผู้ใหญ่มีกากามีน้องน้ำหวานมีน้อง อามแล้วก็ มีทีมงานของ ผู้รับซื้อน้ำยางก็คือพัทลุงพลาเทคซึ่งพอเขาไปตรวจแล้วเนี่ยถ้าผ่านเขาเริ่มรับซื้อแล้วเขามารับเอง ซึ่งตรงเนี้ยขั้นตอนง่ายๆตรงเนี้ยแต่เราต้องทำสวนของเราให้ข้าวกินของกลุ่มน้ำยางพรีเมียม คือหลักเกณฑ์ง่ายๆ3-4 ข้อเท่านี้นะครับก็ไม่อยาก แวะเวียนมาได้นะครับมาเยี่ยมเยียนมาดูงานอะไรต่างๆที่อยู่ติดต่อนะครับมาที่113หมู่2ตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับเบอร์ติดต่อก็มี 0867472427 นะครับแล้วก็มี ทางไลน์ก็มีนะครับทางไลน์ก็มีตามเบอร์นะครับตามเบอร์ add ไลน์ตามเบอร์ได้เลยนะครับ